สวัสดีค่ะ วันนี้มีห้องสวยๆมาฝากเช่นเคยค่ะ วันนี้เป็นห้องของคอนโด Episode พหลโยธินสะพานใหม่ ใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีสายหยุดเส้นสีเขียวอ่อน และยังใกล้ในส่วนของห้าง Big C สะพานใหม่ด้วยค่ะ ใกล้โรงพยาบาล ซี จี เอส ค่ะ และยังใกล้ในส่วนของทางด่วนเส้นรามอินทราอาจนรงค์ด้วยค่ะ คอนโดเข้าออกง่าย อยู่ติดถนนใหญ่ค่ะ คอนโดห้องสวยมากๆเลยนะคะ มาชมห้องไปพร้อมๆกันกับฟ้าเลยค่ะ เปิดประตูเข้ามานะคะ เราจะพบกับในส่วนของทางด้านซ้ายมือ จะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวค่ะ มีเตาไฟฟ้าที่ดูดควันนะคะทำอาหารภายในห้องได้เลยนะ มีในส่วนของเตาไมโครเวฟให้เรียบร้อยค่ะ และก็มีในส่วนของเครื่องซักผ้าซักผ้าในห้องได้เลยนะคะ อ่างล้างจานค่ะ ชั้นวางชั้นเก็บของต่างๆเยอะมากๆเลยนะคะ และข้างๆกันก็มีในส่วนของตู้เย็นให้ด้วยนะคะหนึ่งเครื่องค่ะ เรียบร้อยค่ะ และถัดมานะคะก็เป็นในส่วนของทีวีนะคะ แขวนฝาผนังนะคะ แล้วก็ชั้นวางทีวีนะคะ ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ ก็เป็นในส่วนของโซฟานะคะ แล้วก็โต๊ะกลางนะคะ โต๊ะเล็กอเนกประสงค์ด้วยค่ะ แล้วก็ถัดมาเป็นในส่วนของห้องนอนค่ะ ห้องนอน เป็นในส่วนของประตูปิดบานสไลด์นะคะ เลื่อนเปิดปิดได้เวลาเรานอนนะคะ ภายในห้องนอนมีเตียง พร้อมที่นอนนะคะ ขนาด ห้า ฟุตให้ค่ะ แล้วก็ยังมีผ้าม่านสวยๆให้ด้วยนะคะ และยังมีมุมโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ให้ด้วยนะคะและนะคะ ภายในห้องนี้มีแอร์ให้หนึ่งตัวนะคะ เรียบร้อยเลยมีแอร์ให้หนึ่งตัว และถัดมานะคะ ก็เป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าค่ะ มีตู้เสื้อผ้าอยู่ข้างๆหัวเตียงนะคะ หนึ่งตู้ค่ะ ตู้เสื้อผ้าก็ใส่เสื้อผ้าได้เยอะนะคะ มีชั้นวางนะคะ เสื้อผ้ามีราวแขวนในตู้เสื้อผ้าค่ะ และตรงนี้ก็เป็นผ้าม่านนะคะ สวยๆนะคะ มีให้เรียบร้อยนะคะ ผ้าม่านสองชั้นค่ะ บรรยากาศดีค่ะ วิวดีสำหรับห้องนี้นะคะ เปิดผ้าม่านออกมานะคะ บานสไลด์ก็จะเป็นในส่วนของมีประตูบานสไลด์นะคะ เลื่อนออก เปิดปิดได้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของระเบียงนะคะบรรยากาศดีค่ะ ระเบียงกว้างใหญ่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ติดที่กันนกให้เรียบร้อยนะคะ ห้องนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เรื่องนกเนาะนะคะ แล้วก็นะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาห้องเช่าห้องสวยๆ เครื่องใช้ไฟฟ้า และเฟอร์นิเจอร์ของใช้ครบแบบนี้นะคะ ก็แนะนำห้องนี้ด้วยค่ะ และสุดท้ายค่ะ ฟ้าพาชมในส่วนของห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนะคะ ก็จะมีในส่วนของกระจกค่ะ อ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์ค่ะ ราวแขวนผ้าในห้องน้ำค่ะ มีฉากกั้นกันน้ำกระเด็นให้ด้วยนะ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ท่านใดที่สนใจเช่ารีบทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ สุดท้ายฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ